บอก ไป
สวยๆเลยนะครับชุดนี้
หนึ่งเนาะ ที่บอก
มันใหญ่มันใหญ่เกินได้
โอ้ไป
โอ้ สวยๆเลยนะครับ แม่ม ตายไป
โอ้ หลายๆโพดมันแหนน
แม่นครับ บ้านยังไงเนี่ย
บ้านขนุนบ้านขนุน
บ้านขนุนนะครับ
ขนุนตำบลขนุน
ตำบลขนุนอำเภอ
กันทรลักษ์
อำเภอกันทรลักษ์นะครับจังหวัด
แม่นเบิดบ่
ศรีสะเกษแม่นเมื่อของไอเหมือนเลยครับ
แม่นแม่น
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ของเก่ามีแล้วนายเนาะ
นี่นี่แต่ว่ามันนี่สวยโคกไง
โอ้โหมูมามามือนี้นี่สวยกว่านะครับ
มันนี่สวยกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวเขาแล้วเอาอีกเอาอีก
<laughs> เห็นตัวเป็ดแล้วเอาอีกเอาอีกเลยนะครับ สวยโค้งไงกว่านายเนาะ
แมนแมนดีมากเลย
นี่นะฟังพี่เขานะครับ พี่เขาบอกว่าดีมากเลยนะครับเป็ด
ดีดีโค้งโค้งสั่งดีมากเลย
ไม่ไรไม่ละ ไอ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่อยากได้เป็ดนะครับเป็ดไข่สวยๆก็ติดต่อหาผมได้เลยศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งแต่ถ้าเกิดใครที่อยู่แถวบ้านขนุนนะครับอยากได้ไข่เป็ดเพราะพี่เขามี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 ไข่ทุกวันอยู่แล้วน้อยเนาะ
นี่นี่นี่
แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้อยู่ตามละแวกตำบลขนุนนะครับอำเภอกันทรลักษ์โทรหาพี่เขาได้เลยไอ้ผมขอเบอร์นะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ แปด ศูนย์
เจ็ดสามสี่
เจ็ด สาม สี่
เก้าหกศูนย์เก้า
เก้าหกศูนย์เก้า นะครับนี่นะครับเลี้ยงหลายอย่างเลยทั้งแหนแดงทั้ง
แม่แหนแดงก็หลายแหนแดงก็ขายคือกัน
อ่า หน่อไม้ ทั้งแหนแดงทั้งหน่อไม้มีหมดทุกอย่างนะครับใครที่อ่าอยากได้ก็ติดต่อหาพี่เขาได้เลยนะครับ
แหนแดงก็ขาย
ไข่เป็ดนี่มีทุกมือหน่อยเนาะ
นี่นี่
เป็นได้ถือใจว่าชุดเนี่ย
ดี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  ดีอยู่
งามบอกว่า มัน
ไข่เป็ดบ่บ่ท่านเขาได้นี่เขาสั่งไว้สามสี่เจ้าก็ยังบ่ท่านเขาเลย้ก็เลยมาลงอีกลองเบิ่ง
โอ มันโตใหญ่เป็ดอะมันโตใหญ่โลโลมันเดินทางมัน
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเขาแล้วสิลงอีกอยู่ถ้าผ่านมื้อนี้นี่
ครับ
เพราะว่า ลงอยู่
ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะเป็นน้องนะ
ได้ได้ได้โอเคโอเคเลย
โอเคเลยเนาะโครงสร้างใหญ่จริงๆนะครับพอมาถึงก็ลงเล่นน้ำเลยนะครับ นี่นะครับ พี่เขามีบ่อน้ำอยู่ข้างหลังนะครับ ออกมาถึงก็ลงเล่นน้ำเลยนะครับ เป็นอาชีพที่สร้างรายได้รายวันและสร้างรายได้ทุกวันนะครับ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ อยากฝากไว้ให้พิจารณานะครับ เพราะว่า เป็นอาชีพที่สร้างรายได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็สร้างรายได้ทุกวันดูนะครับ เล่นน้ำนะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากเลยเป็ดเราชุดนี้นะครับ แล้วก็ ผมจนบอกพี่เขาเลยนะครับ ว่าถ้าสั่งตัวใหญ่เงี้ยคือไม่มีให้ <laughs> เพราะมันใหญ่จริงๆ แล้วเป็ดมันยังไงครับ ผมใส่มาแน่นด้วยแหละวันเนี้ยเป็ดมันเลยดูแบบนั้นนิดนึง เดี๋ยวน้ำจักยี่สิบนาทีขึ้นมางามได้ไอ้ แป๊บเดียวขึ้นมางาม
เดี๋ยวอาบน้ำมันก็แต่งตัวของมันเองละ
แมนครับแมนนี่นะครับ คือคนที่เลี้ยงเป็ดจริง ๆ เขาจะรู้เลย นะครับ เลี้ยงเป็ดจริง ๆ เราจะรู้ โอ้อ่อนซ่อนหน่อใหม่เพิ่นเนาะ เยอะมากเลยนะครับดอกไม้นะครับ มีทุกอย่างนะครับหน่อไม้ขายได้ตลอดไหม
ขาย
โอ
ถ้าเบรก้ก็คือบ่ต้องตัด
โอ
ปล่อยให้มัน้ขึ้นมันก็จะบ่ออกนอถ้าเขาตัดเรื่อยๆมันก็ออกเรื่อยๆจังซี่นะ
โอ้
ถ้าเขาจะเอาลำมันไว้เขาก็
อ่าจักไรไอเนี่ยป้าไรหนึ่งบอกเพิ่งเลย
มีแต่ ไล่เศษ
ไรเศษๆนี่ได้ผลผลิตปีหนึ่งเท่าไหร่ประมาณ
ปีกายนี่ได้อยู่ห้าพันจดบัญชีไว้แต่ว่าปีนี้บ่จดคือว่ามันก็ได้หลายกว่าเก่าอยู่จังซี่นะ
ห้าพันนี่กับเฮาเฮ็ดหน้าเลยดีกว่ากัน
ก็นี่แล้วเรียนปลูกทีเดียวมันก็จบเลย
ปลูกทีเดียวจบเลยป่ะครับ
แม่นบ่ได้ไถอีกบ่ได้เสียค่าปุ๋ยค่าหยังแต่ละคนเขามอ้งข้ามเขาว่าเอาเฮ็ดนาดีกว่าเขาว่า
โอ โอ
แต่มาคิดเบิ่งแล้วปลูก
้
ปลูกของที่ปลูกแล้วบ่ได้ปลูกอีกเพื่อนกับนี่ที่ลอกออกไปนี่ปลูกข้าวปลูก
ครับอื
ปลูกผักขาปลูกข้างเสียนะ
ม โอ้มีผักขา
เป็นคนขี้ขี้เกียจคนขี้คร้านก็เลยปลูกแล้วบ่ต้องปลูกอีกจังซี่นะคิดคิดแน้วนี้
นะครับ โอ มีบักพร้าวมีชะอมเนาะหน่อไม้โอ้แหนแดง
แม่น
ก็คือว่ามันมีรายได้ตลอดน้อยนะปลูกทีเดียวแล้วเลย
แม่นแม่นมันเงินมันก็มาหาเฮาเขาสิแล่นเข้ามาหาเฮาเองเรื่อยๆมันเริ่มมันเริ่มได้นะ
โอ้ นี่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่อ่าอยากได้ก็ติดต่อหาพี่เขาแล้วกันไอ้ผมขอเบอร์อีกสักรอบนะ
ฟังหันเด้
ขออีกรอบหนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่
หก เก้าโอ้ยเก้าหกศูนย์เก้า
เก้าหกศูนย์เก้านะครับโอเคนะครับคลิปนี้ทำไว้ประมาณนี้นะครับไปแล้วทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ